เอาบืนไป
ข้ามขึ้นคือบ่มีไรแล้ว
<laughs> คานขึ้นที เอา
ครับ
ขึ้น ฮึบโอ้ โอ้กวบผมได้มันดูดท่อดูดเข้าไปได้บาทนี่
อ๋อบ่เป็นวะ
อ่าครับสวัสดีครับพี่น้อง
พิจารณาไม่อยู่
มาเบิ่งหว่านแหอีกมื้อนี้ หว่านแห หาปลากินเที่ยง อยู่หน้าปัง คือมุดไวแท้สัตว์ โอ้เบิ่งก่อน
ครับ
อืม
โอ้โหหัวไฟ
จับมานี่ดู อืม
โอ้
ไม่ยังไปแล้ว
ลอดงามขาไปเลยบักฮาเนี่ย
หันหนา
มีน้ำตาฟังอันนี้
ปลาพี่เอาปลาพี่
ลอดวางขาไปเลย <laughs> โอ้นองเครื่องสูบน้ำ สูบน้ำใส่หน้าปัง
โอ้ เหยียบน้ำแกงตะลิ่งอันนี้แล้วล่ะ ปูดลอดงามขาไปเลย
โอ้มันสิบดูดเข้า เครื่องบ่เนาะเฮ
โอ้ยหัวกะโหลกมันอยู่นอก
อยู่นอกพุ่นเหรอเออใครดอกสันนึกว่ากวบ
บ่ได้ขวมหัวกะโหลก
อ๋อใครอยู่สัน
แหบ่ได้ขวมหัวกะโหลก
แล้วมันอยู่น้ำนี่แล้วท่อนี่แล้วป่า
โอ้
มันมันลี้อยู่นะท่ออีกแล้ว
จังหวะ มีจังได้ยังว่าสิไปใส่สุด
ป่า มีอยู่ไหมเนาะ
ว่ามีปลาคออยู่เด้
หานา เอาเอาเอากวบเอากวบ กวบแล้วก็ไล่มันออกตัว
โอ้
กวบท่อเอา เออ
บวกกันแล้วนะเนาะ ไปแล้วมันแหหันหัน
<laughs>
ใส่พออยู่นี่
ท่อมันบ่เขินบ่
ว้าว
มันเจ็บดินอยู่ที่
เออ
เออใครอยู่สัตว์
แค่มันเลย
อืม
เราเข้าไปร่วมกัน
อืม
โอ้
เอาลองมึงดูมันมีปลาอย่างแน่
โอ้ ไปเลยได้ตัวนึงอ่ะ
เอางมมึงก่อน รอลุ้น เอา เอา <laughs> ดีนขนาดได้เพิ่นนี่มุดน้ำ
โอ้ แห้งก็ได้เฮ้ย ยาก
ว้ายของมีคม
ไปแล้วไหลลงมาเข้าคุณบอก
อืมมุดอีก
ให้เขาพากันใส่เบ็ดอยู่บ่
โอ้อยากนองเสียงเครื่องจักหน่อย
เราเพียงแต่หน้าเสีย
อยู่ใกล้เครื่องโพด เอามุดแล้วมุดอีกอยู่วันนี้
ว่าให้เขาไปใส่ปลา
อืม อืม งาน
โอ้ย
ใช่เลย ปลาดุกก่อ โอ้ ก็จนเหลืองเนาะ เฮ้อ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  ไฟมันสิรอดซ้ำหัน บ่ คือเอาปอนหัวออกแล้วสะดอก อืม อืม <laughs> เอา เอา
มันลึกแค่
อืม อืม ได้แล้ว โอ้ตัวปลาดุกเนาะ ตัวงามอยู่ตัวปลาดุก นะ ตัวนี้บ่บอนฮะ
จังหวะ
หรือปลาข้อบ่ฮะ
ว่าพอ
หวนมาแน่ๆได้ไหมหัน
อืม
ก็แอบก็ต้องใหญ่
ใจ
อืมมุดอีกแล้ว
ว่าว่าเขามีป่า ก็ได้คิดแหเลย
เออ
อืม อืม
เรียบเรียบเรียบไป
อืม แสดงว่ามุดเอาปลานี่ มุดสองเทื่อสามเทื่อ โอ้ปลาดุก โอ้สองตัวแล้ว โอ้ โอ้ได้การตัวปลา เออ ตัวปลาดุก
ว่าเว้าเรื่องกับปูกับ พักไปจักสามเดือน
คุยวะ
อืม ลุ้นลุ้นลุ้นต่อ
ไปว่าจะมากินก้อยเนื้อ แม่มันมีอย่างกิน
รอเบิ่ง อันนะมุดอีกแล้ว อ๋อเบิ่งตัวที่สาม ปลาดุกอีกบ่
ปลาแลนตำปลาวันปลาคอ
ปลาหยังอันนั้น
ปลาสลิด
ปลามาตัวใหญ่แท้ ปลาตัวปลาสลิด
ตกปลาสลิดวะ
อ่า ปลาบักใหญ่จนเหลือกำมือ โอ้
เออผมก็บ่ลงเหรอ เนี่ย
คุ้มแล้ว บาทนี่ได้สองตัวสามตัวเลย เอามุดอีกแล้ว หืมมุดอีกแล้ว ปลาอย่างปลาสลิด
ปลาสลิดเหรอ
โอ้
ปลาคอนั่นออกแล้วแม่
ออกบ่เหรอ
ออกปลาคอ
อืม
ถ้าบ่ออกถึงนอก
หืมมุดอีกแล้ว
ปลาสลิดเลย
อืม ปลาสลิดก็เอาอะไรมันคักปิ้งคักคือยังไงบ่ ปิ้งปลาสลิดแซ่บได้ โอ้คือมุดหลายเทื่อแท้ซะ อืมปลาสลิด
ปลาสลิดวะ
อืม เอา ฮะมุดอีกแล้ว โอ้ ได้หลายตัวแล้วสันบาทนี่
โอ้ย โอ้โห ตัวหนึ่ง
ปลายัง
ปลาสลิดเลย
อ๋อ
ที่มันคอ
โอ้ ฮะ เอาอีกแล้ว ปลาสลิดอีกบ่
ปลาดุก
อืมปลาดุกบาทนี่ เอา เอาเอาเพื่อสิเอาได้ <laughs> โอ้ดิ้นขนาดเลย อืม
โอ้ดีขนาด
บ่ได้ซับ เอายังบ่ได้อยู่ <laughs>
โอ้
เอาบ่ได้อีก
เออ
โอ้
นี่แห้งขนาดวะ
อืม
ย่านขนาด
เอาปลาดุกมันต้องใจเย็นได้ ต้องค่อยเฮ็ด เฮ็ดแห้งบ่ได้แล้วมันสิเอามือบ่แม่นหยังดอก อ่า
เท่าไหร่
อันนี้โอ้ตัวใหญ่ขนาด
ตัวปลาดุกไหม
ปลาโถ ตัวปลาดุก
แต่พ่อมันดิ้นเนาะ
อ่า โมเมนตัวน้อยๆ
อืม
โอ้ บาทละตัวสองตัวนี่มันก็โอเคแล้ว ปลาดุกนี่
ลมปังลม
อืมยังเอาบ่ได้อยู่ เอาเอาเอามันได้ ไม่ยังอ่ะนะ โอ้ ปลายังอ่ะปลาตอง อ่า
ตัวปลาดุก
พูดอ่ะเป็นตัวปลาดุกโอ้ โอ้ได้การได้การ
บ่หลายคือปีกไก่เนี่ยว่ะ
อืมสองตัวแล้วบาทนี้ก็ได้
เออ ปีกไก่เนี่ยปลาดุกหลายเด้ปีกไก่มันตัวใหญ่
แม่นอยู่ เอา รอเบิ่งอีก โคตรตัวใหญ่เนาะ ปลามันมาอยู่เองไงเนาะ ปลามันมาอยู่เองมันบ่แม่นปลาเลี้ยงมันน้ำท่วมมันก็มาเลยเนาะ อ้าโธ่
เราว่าคึงอยู่คือปากกานี่เลย
เออ <laughs> โอ้โหเนาะ ตัวบักใหญ่เลย แหม โอ้ทางนั้นก็ยังมุดเต็กอยู่พู แก่นั่นพู